ဟုတ်ကဲ့အားလုံးပဲကြာပါခင်ဗျာဒီကနေ့ကျွန်တော်ထိုင်းစကားပြောငှားကိုငှားပါဆိုရဲထိုင်းစကားပြောလေးတစ်ပိုင်းကိုကျွန်တော်ပြလုပ်ပေးသွားပါဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ငှားကိုငှားပါဆိုရဲထိုင်းစကားပြောလေးကိုကျွန်တော် ਨੇ အတူလေ့လာကြေးကြရအောင်ခင်ဗျာငှားအလုပ်တခုလုပ်ခြင်းတဲ့ကျွန်တော်တောင်းခံငှားทําครับฉันต้องการงานทํา ฉันต้องการงานทำครับงานรลคูโลจินเดฉันต้องการงานทำครับอีเกา,มา,าเมปาอัลเลอเลพูเลคุณเคยทำอะไรมาก่อนครับคุณเคยทำอะไรมาก่อนครับคุณเคยทำอะไรมาก่อนครับ ไอเยกาเมปาอเลโอปูเลคุณเคยทำอะไรมาก่อนครับงากาเบจิเซียาบาฉันเป็นจิตตรกรอนครับฉันเป็นจิตตะกรอนครับฉันเป็นจิตตรกรอนครับงากาเบจิเซียาบาฉันเป็นจิตตรกรอนครับ อคูบาพิจารเลเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้เกิดอะไรขึ้นตอนนี้อคูบาพิจารเลเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ปจีกายยองมะเกาลูขายภาพวาดไม่ค่อยได้ครับขายภาพวาดไม่ ค่อยได้ครับขายภาพวาดไม่ค่อยได้ครับปจีกายเอาวมา้าเคาลูกขายภาพวาดไม่ค่อยได้ครับงานอัล็กม่ช่โลกอล็ชาดาบาฉันกำลังหางานเพราะไม่มีงานทำฉันกำลังหางานเพราะไม่มีงานทำ ครับฉันกำลังหางานเพราะไม่มีงานทำครับงะแล้ไม่ชีโลอลชาดาบาฉันกำลังหางานเพราะไม่มีงานทำครับแต่ชาบาเลโลตันเลยคุณทำอะไรได้บ้างครับคุณทำอะไรได้บ้างครับคุณทำอะไรได้บ้างครับแต่ช้าบาเลโลตันเลย คุณทำอะไรได้บ้างครับงาการและทรมะอัลลกูลตเตฉันสามารถทำงานช่างไม้ได้ครับฉันสามารถทำงานช่างไม้ได้ครับฉันสามารถทำงานช่างไม้ได้ครับงาการและทรมะอัลลกูลตเตฉันสามารถทำงานช่างไม้ได้ครับ ประกันเซี PC ยิบไอเกาเปลี่ยนตาละคุณซ่อมก๊อกน้ำอ่างหลังจานได้ไหมครับคุณซ่อมก๊อกน้ำอ่างหลังจานได้ไหมครับคุณซ่อมก๊อกน้ำอ่างหลังจานได้ไหมครับประกันเปฟี c ยิบไอเกาเปลี่ยนตาละคุณซ่อมก๊อกน้ำอ่างหลังจานได้ไหมครับงาปีเตาบาเด ฉันซ่อมได้ครับฉันซ่อมได้ครับฉันซ่อมได้ครับงาปียต้บ,บา่าเดฉันซ่อมได้ครับทาโซยีงามีบูยจอมามีอัแวอัลตุตคุชีเดถ้าอย่างนั้นฉันมีงานที่จะให้คุณทำในห้องครัวของฉันถ้าอย่างนั้นฉันมีงานที่จะ ให้คุณทำในห้องครัวของฉันครับ,ถ,รรบรถ้าอย่างนั้นฉันมีงานที่จะให้คุณทำในห้องครัวของฉันครับทาซูเยะง่ามีบูเจา์มาไมอตุเอออะโลตักุชิเดถ้าอย่างนั้นฉันมีงานที่จะให้คุณทำในห้องครัวของฉันครับมันได้เพียงพิซิีเวฟพวกไม่รู้งาไปส่าไปไลแม่ พรุ่งนี้ชาจะให้เงินคุณไปซื้อของนะครับพรุ่งนี้ฉันจะให้เงินคุณไปซื้อของนะครับพรุ่งนี้ชาจะให้เงินคุณไปซื้อของนะครับมันได้พยายามจะซื้อเวฟโฮเมกุงเอาไปสามปีไรแม่พรุ่งนี้ชาจะให้เงินคุณไปซื้อของนะครับ พีซีเวฟโฮมแม่เพียงเชนไอเปียร์ซจาเมพรุ่งนี้เจอกันแปดโมงเช้าเพื่อไปซื้อของนะครับพรุ่งนี้เจอกันแปดโมงเช้าเพื่อไปซื้อของนะครับพรุ่งนี้เจอกันแปดโมงเช้าเพื่อไปซื้อของนะครับพีซีเวฟโฮมแม่เพียงเชนไอเปียร์ซจาเม พรุ่งนี้เจอกัน8โมงเช้าเพื่อไปซื้อของนะครับมีอ็ดวมันได้พยากรณ์ของ,งบาเซขอให้คุณโชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้คุณโชคดีในวันพรุ่งนี้นัครับขอให้คุณโชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับ เมย์อดมะเน่เพียงกันก้าวไปสิขอให้คุณโชคดีในวันพรุ่งน so ี re ้นะครับเฮาก็คร мя ดีกันเนี่ยงาโกงาบาสุดะไทเซกะเปียวเล้โกจนอเดี๋ยวเรานับเอาซ้อมต่ํามาผิดไปเคะเคะดีกันเนี่ยจนอปลุบไปท่าเดงาโกงาบาสุดะไทเซกะเปียวสันจองเกลีติโกเลลเลลานะจารอเมย์สวยเมียอาลอด้วยอศีลเปี่ยมเมลุเหมียวเล่ไปได้ไทเซกะเปียวเลลานะจาเดเมย์สวยเมียอาลออศีลเปี่ยมไปสิคะเคะ mm <laughs>